ทั้งสองทีมเล่นเกมหนักทั้งคู่ นะฮะและอย่างติมอร์ตัวเขาสูงใหญ่ นะครับเล่นบอลก็จากหลังมาหน้าฮะเพราะนั้นการวิ่งเข้าชนผมบอกแล้วนะกองหลังเรานะไม่ใช่ขึ้นทั้งสองคนนะขึ้นคนซ้อนคนนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาในจุดนี้นะครับแต่เรื่องอาการบาดเจ็บก็ต้องควรระวัง นะครับ
มีนักเตะบอลชาติติดต่อไหมครับ
ก็มีนะฮะจาก เนปิดอร์จากพม่ามาก็หลายคน5คนนะเพราะนั้นเราประมาทเขาไม่ได้เลย นะครับอย่างเมื่อวานครึ่งหลังเขาก็มีโอกาสกับมาเลหลายต่อหลายครั้งเหมือนกัน นะครับแต่ว่าเขาทำไม่ได้เพราะนั้นนะครับพรุ่งนี้เราก็ต้อง ไม่ประมาทนะครับเล่นบอล ลุกมันก็ลุกเต็มที่นะแต่ว่าโดยไม่ประมาทแค่นั้นเอง
Rotation จะมีผลกระทบกับฟอร์มการเล่นไหมแล้วถ้าฝนตกแบบเนี้ยครับแบบสภาพแบบเนี้ย
ไม่นะฮะไม่มีปัญหานะครับของเราก็บอกแล้วทรงเราต้องอยู่ไว้ 6-7 คน นะก็ค่อยๆเปลี่ยนนะแต่ว่าตัวที่ลงไปแทนก็ ถือว่ามือหนึ่งอยู่แล้วนะฮะไม่น่ามีปัญหานะครับ
นัดแรกมีช่องโหว่ในเกมรับได้ปรับบ้างไหมครับ
ก็คุยกันนะครับว่า